เอาค่อยๆเคลียร์ลูกค่อยๆเคลียร์ ให้มันเท่าๆกันเด้อให้ดูสะอาดสะอาด โอ้ยที่นี่น้ำ ในห้องน้ำพอแล้วเด้อลูกเด้อ เอามากวาดข้างนอกที่นี่หาซักนั่นแหละมาใส่รองเท้าเร็ว ใส่รองเท้าเราเอามากวาดช่วยพี่ครับ
แข็งแรง
เออเคลียร์มา
ดีป่ะพี่
การก่อนเลยพอเขามาตรวจแล้วจะได้นั่งดู
ไปหยิบผ้ามาไป
แล้วก็รายงาน
หมู่เป็ดจะมีวิธีการ
หมู่ศรีทาทิพย์พร้อมที่จะรับการฝึกแล้วครับ
เดี๋ยวเริ่มแรกถ้าเราเจอหลักหรือว่าต้นไม้เงี้ยเนาะใช่ไหมครับ ให้พวกเรา ใช้
พอรายงานเข้าฐานเสร็จแล้ว รายงานเข้าฐานเสร็จแล้วคุณครูก็จะเริ่มสอนนะครับ
เส้นสั้นจะเป็น
เริ่มสอน
ครับ
สอนไปปุ๊บสักครู่หนึ่ง นะครับสอนไปปุ๊บสักครู่หนึ่ง
ลงมาด้านล่างลงมาด้านล่าง เส้นสั้นนะเส้นสั้นนะ ยกขึ้นไปลูก ยกขึ้นไป อ้อมไม้รอบนึง อ้อมไม้รอบนึงแล้วกอดมา นี่คือการพูดเป็น แล้วลอง
มันแน่นนะ
แน่นมาก
แน่นมาก
ผูกอาจจะผูกสัตว์หรือว่าผูก
ไปเลี้ยงวัว ได้เลย
ถ้าเราเจอเสาใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะไปผูกได้
ไหนดู
ผูกไหมเอ่ย รอบไหมลูกรอบไหม
ได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีด หมดเวลา จบไม่จบก็ต้อง เรียบร้อยเพราะเวลาด้วยการกำหนดด้วยเวลานะครับทีนี้ก็จะลาฐาน เสียงนกหวีด เสียงนกหวีดนี่คือหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลาแล้วผู้กำกับก็จะ เลิกหยุดสอนหยุดสอนหยุดสอนแล้วก็จะลาฐาน นะครับ ลาฐานครับลาฐานครับ หมดเวลาแล้วครับ <laughs>
เชือกไปด้านหลังนะไม่ใช่อยู่ด้านหน้าด้านหน้านะด้านหลัง ปลายสั้นอยู่ด้านหลังไปมือขวาครับจับปลายเชือก สอดข้างล่าง
ก็ขัดเหลืองหน้าตาครูได้เนาะ แบบอาวุธ โอเคครับสวนสนาม หน้า เดิน ตึมตึมตึม ตึมตึมตึม ตึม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  เดี๋ยวฝาทำครับสะบัดหน้าทุกคนยกเว้นนายหมูตึมตึมตึม ตึมตึมตึม ตึมตึมตึม ตึมตึมตึมโอ้ขอเสียงปรบมือเลย
ถ้าลูกเสือฝึกมาดีเขาก็จะมาเป็นหมูเดินเดินนู่นวนนั่นแหละลูกเสือขวามือสุดลูกโอเค โอ้โห โอ้
คุณทำบวช
รองในหมู่ รองในหมู่หมู่สุดท้ายให้ตรงขวามือของผู้กำกับแล้วก็ถอยไป ถอยขยายไปลูก โอเค ก็พยายามเน้นลูกเสือว่า ลักษณะของการจัดแถวคือยกศอกซ้าย สะบัดหน้าขวา ชำเลืองดูปลายเท้าเพื่อน
ขวดดีเลย อย่างนี้ขวดสองขวด
โอเค จัดได้ เมื่อเห็นว่าเรียบร้อยสั่งนิ่ง ต่อไปตามระเบียบ อันนี้คือพร้อมแล้ว พร้อมแล้วเรียกเข้ามาพร้อมแล้ว ทักทายเล็กน้อยว่าสัปดาห์ที่แล้วนัดอะไร วันนี้จะเรียนอะไร ก่อนที่จะเรียนต้องทำพิธีการเปิดประชุมกอง อันนี้เสนอแนะนะครับ การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน หมู่บริการเราจะเรียน เพราะนั้น เขาจะรู้เองนะครับสัปดาห์ที่แล้วสมมติเป็นหมู่นี้ เพราะนั้นสัปดาห์นี้เขาจะเรียนมาฝั่งนี้ เพราะนั้นเปิดประชุมกองสัปดาห์นี้ สมมติสีอะไรรามคำแหงสมมติรามคำแหงหมู่บริการ ตัวแทน นั่นหมายตัวแทนชักธงชาติ2คน ร้องเพลงชาติ1คนสวดมนต์1คน นัดหมาย นัดหมายตัวแทนช่างชนชาติ